คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารวบรวมนะครับ งานขน พาหนะเนี่ยนะครับที่เราไม่สามารถจอดได้นะครับ ที่ผมพ่วงอยู่ตอนนี้คือเรือนะครับ ถ้าเราเล่นคนเดียวนะครับ แล้วไปถึงจุดจอดเนี่ยจุดจอดเขาจะถามนะครับว่าเราจะข้ามการจอดไหมนะครับ หรือว่าเราจะเดินหน้าจอด แบบหน้าตรงนะครับ หรือว่าถอยหลังเข้านะ สมมติผมจะเลือก เดินหน้าจอดนะครับ เดินหน้าจอดนะ เดินหน้าจอดเราก็แค่เข้าให้มันตรงก็พอนะครับ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนเนี่ยเขียวๆ อ๋อ มันไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ มัน อยู่ด้านในนะครับ หน้าตรงเนี่ยก็คือเข้าไปจอดแบบตรงๆนะปกติ ไม่ได้มีอะไรนะครับ เราจะจอดตรงแค่ไหนนะครับ แต่งานมันก็ไม่สำเร็จนะ มันก็ไม่ขึ้นคำว่า park here ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าจากทางนี้นะครับ จะถอยหลังเข้าหรือว่าเดินหน้าเข้าก็ได้นะครับ งานนี้มัน ไม่สามารถส่งได้นะครับ มันก็ไม่ขึ้นคำว่าผิดทางด้วยนะครับ ปกติเวลาเรารับงานใช่ไหมฮะ ถ้าเรามาถึงสีเขียวเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า park here นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ขึ้นเลยนะครับ เราจบเรือไปเดี๋ยวผมจะไปรับงานอย่างอื่นดูนะครับ งานนี้นะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับนี่เฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะมี2แบบนะครับ แบบนี้กับแบบกองทัพนะครับ
You have reached your destination.
เลือกจอดแบบหน้าตรง จะหน้าตรงหรือว่าถอยหลังเข้าก็เหมือนกันนะครับ จุดเดิมเลยใช่ไหมจุดเดิมนะครับ จุดเดียวกับเรือนะครับ โอเคนะครับ เรามาถึงจุดจอดแล้ว เข้าไปปุ๊บ ไม่มีคำว่า Park here ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจอดตรงๆนะครับ เนี่ยครับ อยู่ในกรอบแล้วนะ ตอนนี้ สิ่งที่จอดไม่ได้ก็คือเรือกับ เฮลิคอปเตอร์หรือว่าฮอลำนี้นะครับ เพราะว่ามันมีฮออยู่2แบบ งานต่อไปนะครับเป็นแมคโครนะครับนี่
You have reached your destination.
แมคโครไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นคำว่า Park here เดี๋ยวถ้าผมวิ่งสวนมามันจะขึ้นคำว่าผิดทางไหมนะครับ ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับ ลองกลับมาจอดใหม่ จะว่าผมจอดไม่ตรงนะครับ มันก็ไม่น่าใช่นะ เอาตรงๆเลยนะครับ เอาตรงๆรอบนี้ สรุปว่าแมคโครไม่ได้นะครับ พาหนะสุดท้ายนะครับก็คือโฟล์คลิฟต์นะครับ มาดูว่าจะจอดได้ไหมนะครับ
Turn left. You have reached your destination.
โฟล์คลิฟต์ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะ ไม่ขึ้นคำว่า park here นะครับ park here ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ พาหนะที่ไม่สามารถส่งงานได้นะครับ เฉพาะ งานถอยกับงาน หน้าตรงนะครับ ถ้าใครกด skip เนี่ยก็ส่งงานได้ปกตินะครับ แต่ถ้าใครที่ เลือกที่จะจอดแบบหน้าตรงกับถอยหลังเข้านะครับ จะไม่สามารถจอดได้ก็คือโฟล์คลิฟต์นะครับ เฮลิคอปเตอร์ลำเล็ก แมคโคร แล้วก็เรือนะครับ 4 งานนี้นะ 4 งานนี้จะไม่สามารถจอดได้นะครับ ที่เหลือสามารถจอดได้หมด ยกเว้น 4 งานนี้ก็คือโฟล์คลิฟต์เรือ แมคโคร แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ลำเล็กนะครับ ใครที่รับงานนี้ตอนเล่นคนเดียวนะครับ รับ 4 อย่างเนี้ยตอนเล่นคนเดียวก็กด skip ข้ามไปได้เลยนะครับ อย่าไปกด เดินหน้าจอดหรือว่าถอยหลังจอดนะครับ เราจะไม่สามารถจบงานได้นะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อาจจะเป็นที่ผมเองก็ได้นะ ที่จอดไม่ตรงจุดนะครับ บางคนอาจจะสามารถจอดได้ก็ได้นะครับ